สวัสดีค่ะสจเองค่ะ วันนี้สจจะพามาปลูก ชายเขาเรียกอะไรเนาะ กุ้ยช่ายเนาะ กุ้ยช่าย น่าจะใช่ นี่ค่ะ ที่บ้านเก่าสจไม่ได้ขุดมาเนาะสจก็ต้องมาเริ่มปลูกใหม่ จะปลูก แนวติด รั้วบ้านนะคะ ปลูกใหม่ค่ะสจไม่ได้ขุดมา มัน หลายอย่างค่ะ ก็เลยไม่ได้ขุด ย้ายบ้านเนาะไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ก็เลยไม่ได้ขุดมาด้วย ก็มาปลูกใหม่ค่ะ ไม่เป็นไร เรามีเมล็ดพันธุ์ ช่วงนี้สจก็ ยุ่งๆอยู่นะคะ ถ้าสจไม่ได้ไปหาใครก็อย่าพึ่ง น้อยใจเด้อค่ะสจจะไปหาทุกคนแหละค่ะ แต่ต้องขอมีเวลาสักพักหนึ่งก่อน เพราะว่าอะไรอะไรยังไม่เข้าที่เข้าทางเนาะสจก็ อยากไปหาค่ะ แต่มันไม่มีเวลาจริงๆสจก็ยัง เตรียม หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เคลียร์พื้นที่ ลงปลูกต้นไม้อะไรประมาณนี้ค่ะเนี่ยค่ะ ส่วนหนึ่งที่ลงปลูกไปแล้ว ก็อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสจตามไปค่ะสจจะไปให้กำลังใจทุกคนนะคะแต่ต้องขอเวลาสักพักหนึ่งพักใหญ่ๆเลยล่ะ ไม่ใช่พักน้อยๆเพราะว่า พ่อบ้านก็ทำงานเนาะสจก็ทำงานแล้วก็ลูกอีก มัน วิ่งหน้าชนหลังอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ยังไงสจก็ จะมาอัปเดต ต้นไม้ของสจนะ เรื่อยๆให้ดูว่ามันเป็นยังไง โอเคค่ะสจขอขุด ทำพื้นที่ตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวฝนจะตกฝนจะตกนะคะวันนี้ โอเคค่ะ ลงมือค่ะ นี่ค่ะ คือเมล็ดที่สจจะปลูกเนาะ อันนี้ของปีนี้ค่ะ อันนี้ไม่รู้กี่ปีแล้ว ไม่ได้เขียนวันที่ไว้ โอ้เขียนอยู่ วันที่ โอ้พศ14นั่น ไม่มีวันที่แต่2014โอ้มันจะงอกไหมนี่ ไปลงมือกันเลยสจจะเทใส่รวมกันเลยเนาะ เทใส่รวมกันเลย แล้วเราก็ไปปลูก ที่สจบอกว่าดินตรงนี้แย่เนาะดินไม่ดี พอสจกับ แฟนขุด แล้วก็รดน้ำแล้วก็ปลูกอะไรหลาย ๆ อย่างลงไปเนาะ มันก็ ดีขึ้นค่ะ สามารถ ขุดได้ ก็ถือว่า ดีขึ้น โอเคสจจะหยอดลงไปอย่างนี้เลยเด้อไม่หยอดแล้วหวานแล้ว จะใส่ลงไปเยอะ ๆ เลยสจ คิดว่าปลูกครั้งเดียว นี่ค่ะ ปลูกลงไปเยอะ ๆ เลย นี่ค่ะ เรามีเมล็ดของเราเองไม่ต้องกลัว นี่ค่ะ ไม่ต้องพูดถึงนะ ถ้าไปซื้อเมล็ดเขาอะ นี่ค่ะหยอดลงไปเลย น่าจะไม่หมดหรอก นี่ค่ะเจอก็จะหยอดลงไปแบบนี้เลย ใส่ลงไปเยอะๆ เวลามันเป็นดอกนะจะสวยมาก นี่ค่ะ ตอนสจ มาขุดใหม่ๆ โอ้ยตายแล้ว จะปลูกอะไรได้ไหมเนี่ย สุดท้ายมันก็ ดีให้สจ นี่ค่ะ ปลูกลงไปเลย แล้วมาดูกันเนอะว่ามันจะงามไหม สจว่ามันงามเนอะ แล้วก็กบดินลงไปเลยค่ะ กบดิน กบแบบนี้แหละ นี่ค่ะ ใครที่เห็นดอกกุยช่ายสอจอนะ จะโอ้สวยจริงๆ ไม่ใช่ของแต่ของสจเราสวยของคนอื่นเขาก็สวย ดอกก็มีประโยชน์ เอาไว้ปลูก เอาไว้กินผัดใส่ หมูใส่ไก่ก็อร่อย ใบก็ทำ กุยช่าย ทอดกุยช่าย นึ่งเนาะ เพราะสจ ผัดไทยได้ด้วย อย่าลืมผัดไทยแล้วกัน นี่ค่ะ นี่งามแท้ดินถือว่าโอเคเลยล่ะ มีไส้เดือนด้วยดูนี่แสดงว่าดีแล้ว แสดงว่าดินเราดีแล้ว ไส้เดือนเยอะเลย สจน่าจะถมดิน เยอะเกินไปหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ แจ่ม โอ้ยปวดหลัง นี่ค่ะ ยาวเลย ถ้าเขาเป็นดอกขึ้นมานะคะจะสวยมาก รอดูกันต่อไปค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้สจก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ